ปฏิบัติงาน
ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานแถลงข่าวการจับกุมยาบ้าจำนวน
หลายหน่วยงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ภูธร
418,000 เม็ดที่สี่แยกโพนทราย พลตำรวจตรีชัดชัยวงศ์สุนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารว่าได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวจะมีการขนถ่ายลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่ผ่านพื้นที่จังหวัดมุกดาหารจึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสงกรานต์ สันหกรรองผู้บังคับการพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวันผู้กำกับการสืบสวนและชุดปฏิบัติการซุ่มสังเกตการตลอดแนวแม่น้ำโขงเรื่อยมาจนกระทั่งได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารในวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ชุดปฏิบัติการจึงได้วางแผนจับกุม ผลการปฏิบัติการสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 2 คน พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 418,000 เม็ด
หน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรตำรวจตชด
อาวุธปืนสั้นไม่มีทะเบียนจำนวน 1 กระบอก พร้อมด้วยแมกกาซีนขนาด 9 มิลลิเมตร
นรข หรือแม้กระทั่ง
1 แม็ก รถกระบะแคปยี่ห้ออีซูซุ
ได้รวมหน่วยบูรณาการทั้งหมด
รุ่นดีแม็กสีดำจำนวน 1 คัน พร้อมด้วยโทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่อง
ได้
สถานที่จับกุมคือสี่แยกโพนทราย ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ต่อเนื่องถึงสะพานห้วยหวายดิน ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร ทั้งนี้จังหวัดมุกดาหารได้เพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันปราบปรามและลาดตระเวนตามแนวชายแดน สร้างเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจป้องกันยาเสพติด เพื่อสร้างแกนนำเครือข่ายเยาวชนในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วย
ผลการปฏิบัติงานของพวกเรา ทีม หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรตำรวจตชดนรขหรือแม้กระทั่ง ทางฝ่ายปกครองนะครับได้บูรณาการกำลังกันในการที่จะร่วมมือหาข่าวแล้วก็สามารถที่จะสกัดจับกุมผู้ที่ลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ ตอนไหนของจังหวัดมุกดาหารได้นะครับผลการปฏิบัติวันนี้เรา สามารถที่จะจับกุมยาเสพติดก็คือยาบ้าได้ประมาณ 400,000 เม็ดนะครับก็ ของกลางก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ขออนุญาตกราบเรียนนะครับและอันนี้ก็คือผลการปฏิบัติที่เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของหน่วยกำลังในพื้นที่ที่บูรณาการกำลังกันอย่างสุดความสามารถนะครับตามนโยบายของรัฐบาลที่จะสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่นะครับไม่ให้ผ่านพ้นแนวชายแดนของจังหวัดมุกดาหารเข้าไปในพื้นที่ตอนไหนได้นะครับ
รถแล้วก็คนซึ่ง คนเป็นเป้าหมายแล้วก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทางเจ้าที่ตำรวจและหน่วยบริการทั้งหมดนะครับ ก็ได้เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าเขาก็ขับหนีนะครับ จากเขตอำเภอเมืองจนไปถึงที่ดงหลวงนะครับ ก็ไปสกัดจับได้ ตรวจค้นในรถนะครับ ก็มีคนขับ1คน ผู้นั่งโดยสารด้านซ้ายอีก1คน แล้วก็พบยาเสพติดนะครับ เป็นยาบ้าจำนวนทั้งหมด 418,000 เม็ดนะครับ ก็นำมาขยายผล นะครับ ตรวจยึด ยาบ้าเป็นของกลาง ตรวจยึดรถยนต์กระบะรถยนต์นะครับ เป็นของกลาง นำไปตรวจค้นที่บ้านพักนะครับ ก็ได้พบอาวุธปืนอีก1กระบอกนะครับ ก็ดำเนินคดีไป ในส่วนที่จะดำเนินการต่อก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับ รวมทั้งตรวจสอบเส้นทางที่ ไปรับของและจะไปส่งของเบื้องต้นจากคำให้การหรือคำรับสารภาพนะครับ เป็นเพียงผู้ขนนะครับ รับจ้างขน จากเขตอำเภอเมืองไปส่งต่อที่กกตูมนะครับ จะมีคนมารับไปต่อ ลักษณะก็คือ รับของเสร็จก็จะไปโยนนะครับ วางทิ้งแล้วก็จะส่ง ข่าวให้ผู้มารับทราบนะครับ ก็จะไม่ได้เจอตัวกัน ค่าจ้างในการขนครั้งนี้ก็ รวมแล้ว 200,000 บาทนะครับ โอนไปแล้ว เข้าบัญชีตรวจสอบแล้วประมาณ 20,000 บาทนะครับ ก็จะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการทาง เรื่องเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็ทางยึดทรัพย์ต่อไปนะครับ ในส่วน
ตัวอักษรเพจ มีของด้านในนะครับ จะบรรจุ ในซองขนาดย่อมอยู่นะฮะ เรียงเลย รวมเป็นแพ็คใหญ่นะครับ ก็เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับนำเข้ามาในพื้นที่ตอนในนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในกระบวนการในการที่จะดูแล ผลการปฏิบัติงานนะฮะไม่ใช่ยาบ้า